สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องวันพฤหัสนะคะ วันที่ 13 มีนาคม 2568 เนาะ FC เนาะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเพื่อที่จะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 ของหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ FC ว่างวดนี้เพิ่นจะให้ตัวใดมานะคะ FC มาเบิ่งนำกัน ส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ของพ่อหลุดนะคะ FC บนให้มา 6 บ่มาเลยเนาะ 6 เนาะ ส่วนล่างให้มา 4 4 ขึ้นบนนะคะ FC จับคู่ก็บ่เข้านะคะ หลุดค่ะเมื่อวานนี้เนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ตัวเลขทุกตัวทุกเซียนทุกอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา เบิดทุกเซียนทุกอาจารย์นั่นแหละเนาะ FC เนาะ ยิ่งให้น้อยคู่ก็ยิ่งมีสิทธิ์หลุดได้นะคะ FC เนาะ อ่ะ แม่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางใดก็ตามเนาะ ที่แม่เพ็ญลงคลิปไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปด้วย เมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะ ที่แม่เพ็ญก่อนจะลงแนวทางของหมอดูเลขเด็ดเนาะ แม่เพ็ญไปถ่ายส่องทะเบียนรถแก่ข้าวของวัดป่าพุทธรักษานะคะ แก่ข้าวทำบุญนะคะ บุญอุ้มข้าว เพิ่นมาแผ่ข้าวแผ่เงินเนาะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็ร่วมทำบุญนำเพิ่นไป 500 บาทนะคะ แม่เพ็ญพา FC ไปส่องตัวเลขทะเบียนรถ อุ้ย เสียดาย แตกสามตัวตรงๆ เลยเนาะ ทะเบียนรถเนาะ มาสามตัวตรงๆ เลยค่ะ FC จั่งแม่นเสียดายคัก แม่เพ็ญคือซื้อแค่เลขสองตัวนะคะ ได้หน่อยนึงนะคะ อ่ะ นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าทำบุญร่วมกัน จะได้เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันนะคะ FC เนาะ ว่านี่ผู้ใดถืกตาต้องใจกับทะเบียนรถเมื่อวานนี้คือสิได้อยู่เนาะ ก็ดีใจกับ FC ทางช่อง บางคนก็ได้อยู่สามตัว เพิ่นว่าได้บาท 2 บาทนี่แหละ เพิ่นบ่ได้เล่นหลายนี่นะเนาะ เพิ่นก็ดีใจนำเนาะ อ่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของหมอดูเลขเด็ด แม่เพ็ญมาขอโฆษณานะคะ ฝาก FC ทางช่องด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นลิปสติกที่สุดใจพารวยนะคะ FC นี่ค่ะ สุดใจพารวยเอามาเนาะ แม่เพ็ญก็เลยเอามาขายซอยเพิ่นนะคะ ผู้ใดอยากจะอุดหนุนนะคะ อยากจะแบ่งปันน้ำใจให้สุดใจพารวยก็เอาลิปสติกไปเพิ่มความสวยความงามให้ตัวเองก็แล้วกันนะคะ FC เพราะว่าอยากจะช่วยทางใดก็บ่ฮู้จะช่วยเนาะค่ะ ก็ให้มาอุดหนุนลิปสติกของสุดใจพารวย ถ้าเพิ่นหารายได้เสริมนะคะ FC อ่ะ ซอยกันนะคะ ซอยกันไปทุกๆ อย่างนะ ก็อยากให้ FC แบ่งปันน้ำใจให้กันและกันเนาะค่ะ อย่าเพิ่งว่า เอ้ย ขายแต่ของอยู่นั่นแหละ แต่ว่าแม่เพ็ญก็จะขอให้ซอยฟรีๆ ก็บ่ได้เนาะ เฮาก็มีแบ่งกันแลกเปลี่ยนกันจังซี้นะ FC ก็ได้ลิปสติกไปใส่ให้มันเป็นสีสวยสดใสงามๆ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สุดใจพารวยก็ได้นิดๆ หน่อยๆ นะคะ ก็รวมค่าส่งรวมอันนี้ แม่เพ็ญว่า สุดใจพารวยว่า 75 บาทนะคะ แล้วบวกค่าส่งอีก 50 บาทนะคะ FC เป็นอยู่ 100 กว่าบาทเนาะ นี่ค่ะ สีสวยๆ งามๆ เป็นลิปแมตต์นะคะ FC เป็นลิปแมตต์ ติดทนนาน กันน้ำได้ กันเหงื่อได้นะคะ กินข้าวก็บ่หลุดเด้อค่ะ FC นี่นะ เห็นไหมเพื่อน อันนี้จะเป็นสี 07 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสี 07 ค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ่เห็นบ่ 07 เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทาสีให้เบิ่ง อันนี้ 07 อันหนึ่ง อันดับแรกเนาะ 07 07 ค่ะ เดี๋ยวจะทาใส่หลังมือให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็น 07 เนาะ อันนี้เป็น 03 นะคะ เดี๋ยวจะทาให้เบิ่งเด้อ อันนี้ ผู้ใดมักสีแบบใดก็ให้ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ค่ะ ตามเบอร์ 0653418836 นะคะ อันนี้จะเป็นสี 01 นะคะ นี่ค่ะ สี 01 01 จะออกส้มๆ นะคะ ผู้ใดที่คนขาวๆ คนที่อยู่ในเฮ็ดงานในออฟฟิศเนาะ ต้องใส่สีแบบนี้ แล้วแต่เนื้อ แล้วแต่ผิวคนน่าจะเข้ากับสีใดนะคะ FC อันนี้จะเป็นสี 08 นะคะ FC อ่ะ ช่วยกันไปเนาะ เราช่วยกันทางใดได้ เฮาก็ช่วยกันไปนะคะ FC อย่าถือสา อย่าว่าเด้อ ว่าจะขายแต่ของนี่เนาะ มันก็เฮาซอยได้ทางใด เฮาก็ซอยไปเนาะ อันนี้เป็นสี เอ้า 08 คือมีสองเทียค่ะ เดี๋ยวค่ะ เบิ่งก่อน 08 07 อ๋อ 08 มีสองอัน ทั้งหมดมี นี่ค่ะ มีอีกสีหนึ่งเพิ่นว่าเอามาบ่ครบ ยัง 06 ยังเบอร์ 06 เพิ่นว่าเนาะ นี่ อันนี้ 407 นะคะ 07 อันนี้ 03 อันนี้ 01
ยัง 07 03
อันนี้ก็ 08 ลิปสติกค่ะ มันเป็นสีนี่ค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นลิปสติก
ผู้ใดมักสีใดให้ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะส่งให้เบิ่งทางไลน์นะคะ สีใดสวยๆ งามๆ ค่ะนี่ งามค่ะ FC ลิปแมตต์เลยเนาะ คันมันแห้งมันจะติดเลยนะคะ FC ปล่อยให้มันแห้งจักหน่อยแล้วเฮาก็ ถ้าอยากให้มันปากชุ่มฉ่ำวาวก็ให้เอาอันลิปสติกมันเติมไปจักหน่อยเนาะ หลังจากลิปแมตต์มันแห้งนะคะ FC มันจะติดทนนานเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญปาก นี่แห้งแล้วนะคะ FC นี่ค่ะ นี่ค่ะ แห้งแล้วค่ะ ติดเลยค่ะ นี่ค่ะ เออ เนาะ แมตต์ดีค่ะ FC นี่ อ่ะ ตามนี้เนาะ จังใดรายละเอียดให้ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญนะคะ เดี๋ยวเว้าหลายขายหลาย FC จะเบื่อหน่านะคะ โทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันดีกว่าว่าตัวเลขงวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ แล้วก็เอาฮานอยไปพร้อมกันเลยเนาะ โทรตามพ่อกันดีกว่าค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ฮานอย0กับ1
ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ
มี 04 05 06
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมี0กับ1เนาะฮานอยวันนี้ค่ะ
ใช่มา0ก็04 05 06
ค่ะ 04 05 06ค่ะพ่อ
มา1ก็15 16 17
15
ว่ามันเข้า2หน่อยไม่ใช่เหรอ
16จ้า17 เข้า
ก็รัฐบาลให้วิ่ง4ตัวเดียว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพ่อเย็นๆค่ะ
วันที่16มีนา68เนี่ย
เย็นจะช้าหน่อยเมื่อวานนี้ก็ยังเขียนไม่หมดเลย <laughs> เสียดายเนาะพ่อเนาะสี่ล่างขึ้นบนเนาะแม่เนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่แล้ว62มันไปกลายเป็น42
จ้า62กลายเป็น42ค่ะเสียดายค่ะบ่เป็น
โอเคแล้วก็ รัฐบาล16มีนา68 4ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะแป๊บนึงค่ะบนเหรอคะบนหรือล่างคะพ่อ
บน
บนสี่ตัวเดียว เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ 4 40กับ43 2ตัว
40กับ43
แล้วก็3ตัว643
643ชุดเดียวบ่ค่ะพ่อ
วงกลมที่43เม็ดเดียว
643เนาะค่ะ
ได้โอเคนะครับลงโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ล่างล่ะคะพ่อล่างล่ะคะ
และล่างพรุ่งนี้ทันหรือเปล่า
ล่างพรุ่งนี้วันศุกร์น่าจะไม่ทันนะคะพ่อ เพราะว่า
เพราะว่ามันปวดลูกตาอยู่ทำได้แค่นั้นเองเอาบุญไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ถ้าเกิดคืนนี้ส่งก็ทันเนี่ย
คืนนี้ได้ค่ะคืนนี้เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะพ่อ นี่เนาะค่ะ FC พอเพิ่นก็มาเร็วไปเร็วนะคะ เดี๋ยวเฮารอลางน้ำพออีกเทื่อนึงเนาะว่าเพิ่นจะให้ตัวใดค่ะ มา เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันดีกว่าเนาะว่ารัฐบาลไทยบนงวดนี้พ่อจะให้ตัวใดนะคะพอเพิ่นให้มาเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอบอหรือว่าจะเบิ่งอันนี้ดีกว่าเนาะเบิ่งตัวเลขในกระดาษมันจะชัดกว่านะคะ FC อย่าลืมนะคะนี่ค่ะลิปสติกสีสวยสี matte ทนนานนะคะนี่ FC ค่ะ อีหลีติด matte ดีขนาดนี้คนนะ ค่ะ FC ลบบ่ออกอีหลีเนาะอ่ะผู้ใดสนใจทักไลน์มาหาแม่เพ็ญใดนะคะ ลิปสีสวยๆงามๆลิป matte ทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะอ่ะสนใจสินค้าตัวใดก็ทักไลน์มาได้บ่ว่าจะเป็นครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำน้ำมัน 12 บีออยพัทนะคะยาบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมยาบำรุงกระดูกนะคะ ทุกๆอย่างก็ผ่าน อย. หมดแล้วเนาะค่ะ ปลอดภัยทุกอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นครีม บ่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะคะ ก็ผ่าน อย. หมดแล้วเด้อจ้าเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่า วันนี้ฮานอยจะได้ตัวไหน แล้วก็รัฐบาลไทยบนอย่างเดียวของวันที่ 16 ของหมอดูจะให้มาตัวใด ไปเบิ่งตัวเลขชัดๆนำกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ FC สำหรับแนวทางฮานอยของหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้เนาะค่ะ FC มาเบิ่งค่ะ ของเพิ่นวิ่งรูดมา 6 กับ 7 นะคะ ก็มาทั้งสองตัว 6 ก็มา 7 ก็มาเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าที่ 69 บนของนอยพิเศษเข้าตรงๆ แล้วก็ 75 บนของนอย VIP เข้าตรงๆเนาะ เพิ่นให้มาหกคู่เข้าสองฮานอยนะเมื่อวานนี้ FC ค่ะเนาะ อ่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าฮานอยวันนี้เพิ่นให้มาตัวใดแน่นะคะ อ่ะ สำหรับฮานอยวันนี้พ่อให้วิ่งรูดมา 0 กับ 1 เนาะ จับคู่ 04 05 06 1 แล้วก็ 15 16 17 นั่นเองเนาะ ถ้ามา 0 04 05 06 เพิ่นว่าถ้ามา 1 15 16 17 นะคะ FC เมื่อวานนี้พ่อก็จับคู่ให้เข้าสองฮานอยนะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับฮานอยวันนี้ของหมอดูเลขเด็ดนะคะ ได้กันหรือยัง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ FC รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 กันต่อเลย แต่ว่าเฮามาเบิ่งงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วพ่อให้มารัฐบาลไทยบนให้วิ่ง 9 เม็ดเดียวนะคะ วิ่ง 9 เม็ดเดียวค่ะ เพิ่นฟันไปที่ 95 เลขออก 94 เนาะ นี่ค่ะ ให้เน้นเม็ดเดียว 95 เลขออก 94 สามตัวให้มา 895 เลขออก 894 นั่นเองค่ะ งวดนี้ให้มาเม็ดเดียวนะคะ FC มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ สำหรับงวดวันที่ 16 นะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 เนาะ พ่อว่าบนวิ่งรูดเด่นที่ 4 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ 40 43 เน้นที่ 43 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบนให้มา 643 เม็ดเดียวนะคะ FC อันนี้ชุดบนยังรอชุดล่างนะคะ เดี๋ยวชุดล่างพ่อว่าจะให้คืนนี้นะคะ FC เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันเนาะ ว่าล่างงวดนี้พ่อจะให้ตัวใดนะคะ อันนี้ชุดบนเนาะ ให้มาเด่นที่ 4 ตัวเดียว จับคู่ 40 43 เน้นที่ 43 เม็ดเดียว ชุด 3 ตัวบน 643 นั่นเองนะคะเนาะ งวดที่แล้วเกือบ เกือบค่ะ เกือบแตก 3 ตัวตรงๆ เนาะ ให้มา 895 เลขออก 894 นะคะ วิ่งรูดเข้านะคะ FC เม็ดเดียว 9 งวดนี้เม็ดเดียว 4 โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย ลาว เลขรัฐบาลไทยนะคะ แม่เพนนำเสนอให้ FC ทางช่องทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ ให้พิจารณาก่อนเสี่ยงซื้อ แล้วก็เอาไปเทียบใส่หลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนัก หลายๆ ช่องที่เพิ่นให้แนวทางมานะคะ คลิปนี้แม่เพนก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนด้วยนะคะ ทักไลน์มาเบอร์ 0653418836 ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ